โอ้นั่นน่ะ
สังเกตง่ายๆดอกค่ะ
สังเกตมองใด
มองหนาอกโลกค่ะ
อืม
แป้งบ่เข้าหนาแล้วปันได้ดอกหัวหน้าสำนักงานหัวหน้าวง
เดี๋ยวอย่ามาพูดดีนะหัวหน้าสำนักงานนั่นน่ะ
ครับ
ไปหลาเมื่อกูพาไปแจ้งกูไปสมัครหมองอื่น
เอออย่าฝ่าไป
ไม่หยัง
ดูคนอย่าดูแค่รูปลักษณ์ภายนอก
โอ้ยเมื่อสิกูควรใส่ผู้เตียวมาเบิงน่ะ
อืม เย
บ่แมนต้องเบิ่งสะก่อนว่านโยบายการบริหารเพิ่นเป็นจังใด
่ อย่าโลโลปาพันสันฐานเฮ้ย
เออมามาสะกอนนี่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  เออ
เอาเกิบออกไหมกูใส่สิ
เอาเหล็กไปฮะ
ตายที่จังบ่ใส่มาแต่ที่แรกรถเอา
เบิ่งโลดระดับหัวหน้าจะไหนจังบ่ใส่เกลือมันจะจังใส่ลูกน้องใส่
ปาด
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ก็บ่ใส่จังซี่นี่แหม่
มาดูหรือเขาวางแบบนี้ก็ใส่แบบนี้สิ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
กูจะย่างจะได้บางขั้นเขาว่างจังสัน
วางไหมเลย หีบีบ
โอ้
บอกบังเอ้ยเขาบ้านใจกะสิใส่จังสันเนาะ
ไม่ยังครับ
อันมีบอกการหัวหน้าสักอันบ้งอหยังก่อน
ครับโอ้ย นะเฮ้ยยืมยืมนะ
ยืมหยัง
เป็นเก้าอี้จักบาทนะ
เป็นเก้าอี้จังไหนอยู่นี่
หัวหน้าสำนักงานต้องนั่งเก้าอี้
อีนี่ อีนี่คือบ่ล่ะเก้าอี้
โอ้
ครับมาไหมครับ
อัน
พี่พี่เดี๋ยว
อืมอืมอืม
อย่าเฝ้า
ไม่ยัง
กูเป็นเก้าอี้บ่คือ
ไม่ยัง
มันมีผู้คือก็กูอยู่
ใครใคร
ลูกก่อน
เอาไป
มามึง
เออกูว่าเสียว่าอยู่ว่าหัน
เดี๋ยว อีนี่ผู้ใดส่งสูตรมาให้มันใส่คือปากปากกระเป้าเถอะ
มา วันได้นั่งเก้าอี้บัดแท้นั่งโซฟา
อัน
ครับ
หัวหน้าบอกกันเนี่ย
ครับผม
นี่แม่ค่ะว่าที่เอาหลานมาฝากสันเด้
ฝากยัง
เอามาฝากนี่มาเป็นพระเอกจะได้ขึ้นมาเปิดรับสมัครพระเอก
พระเอกเต็มแล้ว
เอา
โตกงก็ได้
โตโคงก็เต็ม
แดนเซอร์ก็ได้
แดนเซอร์ก็เยอะแล้ว
เอา
นางเอกก็ได้
นางเอกก็ไม่ได้แล้ว
เอา บัดบ่ว่างจักตำแหน่ง
ว่างแผนกเดียว
แผนกไหน
ซ่อมรถบัส ได้ไหม
โอ้ยจะ
เดี๋ยว
ได้ไหม
จะว่ารถบ้านกับจะห่างคือกันถอค่ะ
สำนักมาจังไหนว่องไม่เขาก็ออกขั้นไม่หันตัว
ขั้นไม่บ้าติเอาได้อยู่ขั้นไม่
ขั้นไม่แบบไหน
ไม่อยู่พุ่นแต่ว่าเก่าอยู่นี่นะ เอาจากนี่ไปอยู่พุ่นไหม
เอาจากนี้ไปยกพุ่น
อยู่นี่ห้างไปกัน
แห้งก็ดิ
อยู่พุ่นห้างจะห้างครับก็อยู่นี่อีก
มีมันกูพาหลานมาถือบอกว่าเอาจังซี่
อย่าง
มันมีความสามารถหลายได้หลานคอยนั่น
เฮ็ดอย่างไง
เอาเฮ็ดได้บัดบ่ว่าสิโดดยางตี ลูกบอลได้บัดตัวยาง
มันเกี่ยวกับอะไรมองอะไรล่ะ
เอาเตะบอลมีเสียงบ่สั่น
อ๋อกูเข้าใจอยู่
แอง
ยังถือว่าอย่างแค่
เอา
มีความสามารถเป่าแคนครับ
โอ้
โอ้
เป่าแค้นกับเป่าได้
ภาษาเป่าแค้น
มันบ่แม่นว่าแต่หลานบ่ได้เป่าได้หอดแม่ใหญ่มัน
โอ้
เบิ่งจะเห็นว่าแม่ใหญ่สิเป่าให้เบิ่ง
เออเอาสอนหลานมึงกันนะเป่าจะไหนเป่าแช่น
โอ้ ยเศร้าแน่
รับครับ รับ
เอาเดี๋ยวหัวหน้าค่ะมันท่านจะโชว์ความสามารถอีหยังเลยเดี๋ยวนี้ค่ะมันเป่าแค่มันกับเป่าว่าเป็นได้บางหัน
กูมัก โอ้ยเขาก็เป่าแบบนี้ละ
บ้านเจ้าเอิ้นดูดตีบางนึงหัน
โอ้ยกูเงินที่ที่เขาเอามาเป่าแค่นี้จังสี่ติค่ะ
เออซัวเจ้าสิเห็นข่อยตีกอง มุนเบิดนะกองข่อยบอกเลย เอาลูกหลาน
เป่าได้อีหลีป่ะเป่าได้อีหลีป่ะ
เป่าได้อีหลีเอาเป่าเป่า
เอาละมาละ
บัวแดบัวแพงบัว
เอาโอเคแล้วเป่ามากันเนาะ
เอาเป็นก่อนเอาม้วน
นายชุมแพผิวเวียง หัวหน้าวงหมอลำอลังการโชว์ ชาตะเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก มรณะวันนี้
โอ้ย อีปอบไอ้บัท่านได้รับพองานกูตายแล้วไหมแม่
กระจายแล้วนะมันเป่าเป็นดนตรีก็ได้
เดี๋ยว
เป่าเอา
เอาไล่ไหม
เอาเป็นไรเป็นยังใส่ปะ
เออเอาไล่
ปะ กูได้ยินเสียงแค้นกูสามารถสดชื่นแต่ฮะนี่ ลาลาเดี๋ยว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 
ไม่หยังเบรกเขาให้หยังมานี่
เอาเอาสวรรค์เสียงแค้นเมื่อนี้ฉันแหงเสียงแหบอยู่ให้ฉันขอจักน้อยๆเดี๋ยวสิปิดวงแล้วล่ะ
เอาเอาจะเอาหลายเด้
อันหัวหน้าแพ้
อืม
หัวหน้าอลังการโชว์
ยัง
อยู่น้ำมาหกเจ็ดปีแล้วให้ล้ำใจแค้นเจ็บเส
ลำลองเบิ่งขันเจ้าลำวันขอสิพาไปลำอยู่ตลาดนัด
เอา
ให้ไปอยู่อลังการโชว์นั้นไม่เด้อสันเด้อ
บ่บ่เอา
เอาไก่ไปน้ำเนี่ยเอาสิบักลา เป็นคุณโอ้ยบักกะดิกระได ขัดว่าเอาจังสี่มึงกะเศร้าเศร้าก้อนกูแหงเสียงแหบอยู่นี่
ก็บอกหลานกูมาเป่าเนาะก็บ่บอกมันเศร้าเนาะ
เป็นคุณหน้าคุณตาแม่นบอกคอปเตอร์คอปเตอร์นั่นบ่เนี่ย
นั่นละบางทีคอปเตอร์ ข่อยกะย้ายมันข่อยกะซื้อของกับหลาน
แม่ใจแม่ยี่จืนบ่
บอ
คือกันซื่อๆตี
คนละคนข่อยบ่ได้ซื้อจืดข่อยซื้อเฮลิ
เฮลีหยังอัน
เฮลิคอปเตอร์
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยกูหามองหัวกับพ่อ
อย่าเลย
เอาไปนอนทางล่างก็หัวอยู่สันว่างหัน
คอยที่แบบว่าตี
มึงกี่หัวอย่างนั้นมึงแค่เอออยู่อีผีมึง
ลา เอาทำนองกาฬสินธุ์เด้อทำนองพออดบุญชลินเด้อล่ะเด้อ
โอ้
แกนบ่ล่ะ
ลำเจ็บแสบจะก่อนมากันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะสิรับข้างนอกไปก่อน
ทำนองพี่ออดบุญชลิน
บ่ออกดอกเงินกูมือนี่
เล่าแฟนเอ๋ยแฟน เด็กประมาณจวนขอนหัวลมวอนพัดวี ผมขอกราบน้องพี่สวัสด
เสีย
ี
ผมปะนะ
เอาบ่คือติ
เป็นบ้าดิหมอลำอลังการโชว์เขาไม่ได้รำทำนองกาลสินธุ์
ก็บอก เอาลำทำนองขอนแก่นบอกค่ะ
ไม่ใช่
เอามันมีทำนองกระสินธุ์ทำนองขอนแก่นลำเพิ่นบอก
ไม่ใช่
เอาแล้วลำทำนองไหนเดี๋ยวนี้
ทำนองเขาสวนกวง
โอ้
บ่มีค่ะบ้านฉันอยู่น้ำพองติดกับเขาสวนพวงมีแต่ใจทำนองขอนแก่น
เป็นคณะแรกและคณะเดียวที่จะรำทำนองเขาสวนกวง
เอาเอาจังซี่แหละเป่าแค้นให้นี่หัวหน้าคณะรำดูขันมามีทำนองเขาสนขวางอีหลีข่อยสิเอาแหลนข่อยมาอยู่น้ำเลยบ่เอาค่าโตจักบาทก็ได้
เอา เอามา
เอาพี่น้องฟังทำนองเขาสวนกวางจากหัวหน้าคณะ
มาถือ
เอามาถือแค่ไหนอยู่นี่
เดี๋ยว มาคือสมรถไฟแลนไก่แท้
ทำนองเขาสวนกวาง
แน่ กระเทินก็บอกว่าทำนองสถานีรถไฟเขาสวนกวางรถสั่น
นะ เพราะแบบนี้
ที่
เป่าอะไรบ่ลูก
โอ้ต้อง
เดี๋ยวจะรำให้ฟัง
เอา
จำได้เพราะละลา เออนั่น
เดี๋ยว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 
ยังอยู่เอ๊ะ
การจับไม่เขาจับแบบนี้มันจะบ่บังนาค่ะ
กูย่านคนมาเห็นแหวนกู
จะโชว์แหวน
ปิ่งไก่เด้อปิ่งไก่ ปิ่งไก่ไม่ใหญ่ลอยไม่น้อยแปดสี มีปัญญาสีแตกบ่ปิ่งใหญ่
โอ้ยเนาะ เฮ้ตัวพี่ตัวน้องบักแหละ มันบักคือดอกละล่ำเป็นบ่ทำน้องขอสนก่อน
โอ้ยผมล่ำเป็นแต่ล่ำทำนองอันกุมภาวะปีตัวครับ
ปืด
เอาลองเป่าแค้นให้หลานข่อยล่ำดู
โอ้พี่ทาง บ่กับบ่เบิ่งมาเต่าอันไหนนุ่มมันเนาะ
ลำได้บ่เนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ หัวหน้า
โอ้ยเด็ก
ผีหย่ำใส่มึงไอ้เนาะ
ไม่อยาก
ให้หลานไปแม่ล่ำเดี๋ยวเจ้าเจ้าเป้าให้หลานข่อยล่ำ
เสียรับท่านน้องไหน
เขาสิล่ำทำน้องไหนก่อนละ
กุมภาวะปีครับ
โอเคจัดให้
มือสิคืนขี้ถือว่านอกบัด โอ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  โอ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  ปิ้งไก่เด้อปิ้งไก่
ทำนองเขา
เขาสวนกวางกูเต้นไหม โอเค เสียงดีวะ
เสียงดี
คันเสียงดีร้องเพลงสู่ฟัง
เอาแต่ คันร้องเพลงมวนเพนหลับอีหลีเด้
คันร้องม้วนรับคันร้องถึงคันร้องถึงจังหวะถึงเนื้อรับเลยโดยไม่มีข้อกังขา
กลางขาน
เออนั่นแหละ
กลางขาจะได้เอาแหละ
ลอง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 
ร้องเพลงเลยเอาสิร้องเพลงอย่างมือนี่
วิวาทสะอื่นกับอันณนานท่องร่องใจอาย
เออ ลองเบิ่งลองเบิ่งเออ ดนตรีเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวประสานกับนักดนตรีเขา เซ่ฟอร์เซ่จะฟอร์เซ่เฉียงก็จะแค่ขอจะไปช่วยเฮียเซ่เซ่เซ่
อ๋อ เออเออเออ แม่นว่าอีหยังกับเขาว่าหนึ่งหันนี่
บอกนักดนตรีเล่นเพลงไงน้อง
บอกคือว่าเป็นภาษาไทยภาษาอีสาน
ภาษาไทยบ้าถึงก็เบิ่งหน้าเขาตี
หน้าเขาเป็นหยัง
ไม่แต่ต่างดาวตัวหนึ่ง
วางสันติ
ไม่ต้องเรียนมารับได้อยู่ ได้ปะเซ่โอ้เซ่วิว่าจะอื่นเซ่เซ่เซ่
อุ้ยอยากจะบอกวิวาทสะอื่น
เอากระซื้อมัน คันล่างเถือกล่างม้วนคือรับ โอ้ยเนาะ มึงฟัง มึงติตีกวางมึงตีกู
เอาแน่อันหัวหน้า
อาหารหันว่าปลานั่งกาฬสินธุ์
โอ้ย เกือบยัดปากที่หาเลยอยู่
ละนุ่มยะโสเด้อมองเศร้าเงาอุลาบ่เว้น
อย่า เอานี้
ไม่อย่างฮะนี่
ไม่ยังอีก
ลอง ลองบ่ถือ โอ้ยตายขายหนาขายหนา
เอาร่องเดี๋ยวเดี๋ยวร่องมาเถอะจะได้วิว่าซื้อกับนุ่มยาโสตัว
ขาย การนุ่มยโสมันว่าถือกูลองสู้ฟัง
เอาร่องดูเอา และส่งกับมาดู
ฟัง ละนุ่มยโสมาขอเข่าเมารถมาหาบ่ได้ยา เนี่ย
โอ้ยของหมอลำขอเข่าคุณเนาะ
เอาไปวางสิ
เขาไม่ได้ว่ามาขอเข่า
รถกับรถทั้งห้างฝาขางกับบ่มีว่า
อันนั้นมันบ่แม่นหลานล้ำถือกแล้วแต่ว่ามันตื่นเหมือนว่าหันน่ะ
แสดงว่ากูรับบ่ถูกกูฟังตั้งแต่เริ่มต้น
เอาไหมล่ะเอาเอาไหมให้กำลังใจลูกหลานเด้อพี่น้องเด้อ เอาฟังวีว่าสะอื่นจากน้องคอปเตอร์ค่ะ
มาขอ
ละนุ่มยะโสเด้อมองเศร้าเงาอุลาบ่เว้นว่า
วันมามาขอเข่าแม่น
สาวพ หลีกเลี่ยงไปเคียงสู่คู่วิวา ลังน้ำตาน้องแก้ม แนมดูเดือนเอ้ยเป็นสีลาพี่ใจมาสะอื่นแต่ยืนจ้องส่องแนม ละดูภูเขายิ้มแย้ม สิขอสู้น้องเลี้ยงหอม หักหลัดล้อแฟนผม ได้จมน้ำเอ้ยแต่ยืนเออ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 อ๋ออ๋อ ลูกออกมาก่อนเด้อแม่แม่เด้อ โอ้ยเดน้ำแค่ที่น้องน้ำตาน้องไหลลังหัวอกฟังแต่เล่าสาวเจ้าต่างนำจากมิซ้ำบ่มีหัวน้องแต่บ่แย่แต่นี่นางต่างคำในใจคนแพ้โอ้ยเป็นแผลลูกนางความสุขมีแต่เจ้าใจเจ้า หอดมือนั้นคงสิมอดตกส่งฝากแต่เสียงไล่ลงไปต่อยกันนั่งนองยืนมองน้ำตาไหลยดยืนมองหัวต้นน้ำตา วันเราเย็นเจอมอง วันเราเย็นเจอมองใจละเมอเออหักละพันนับวัดเมื่อละเมอน้ำเศร้าคำแต่ละคำปวดละมันจุดเหี่ยวบ่หายผ่านสุขไหลลงระวังกลางใจที่มีใบมามองต้องแน่แต่บางนักในล่าที่มาเอายาท่าใจหน่วยแน่บ่มีทางที่แก่คนแก่จังหกรักกะลุงสุดดวงต้องได้ได้แต่ยืนแน่มองต้องของคือยืนมองน้ำที่ไหลภาคที่กับระวัง จะทนอนก่อนเคยใจไหลเหตุจะไหนเพียดไปบ่ควร คนจนอย่างพี่ขอภาพที่จะรู้ลงทางจะบอกคนจน นี่แหละรักของคนจนฟ้าไม่มาโดนในเพื่อนคนเขา รวย เอาซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาได้พี่น้อง สักคำก่อนคือมาเป็นคนนั้นขอเส้นทางใหม่แน่นางเอ้ยคนใจบ่แน่อย่าแพ้เรื่องมาดิเป็นผู้แพ้จากความรักในวันทรมานที่น้องว่าพอที่แล้วแนวคนแพ้คือแพ้ขาดเกินคือถึงขัดเกินข้ามดุนมาไกลเจ็บพอไทยใจพี่นังนาเจ็บพอได้ใจพี่นังนาวันนี้ว่าที่ต้องไปนั่งท้องไปนั่งท้องแต่ความคงเออเออเออ
อ่าขอเสียงคนพยานผัวแน่แล้ว อีกหนึ่งผลงานเพลง และหน้าทอง จากน้องคอปเตอร์อลังการโชว์จ้า
จงรักจงลงจงสนิหา อย่าเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองละกูลงกูอยู่บ่ได้ให้ขมองละกูลงกูอยู่บ่ได้ให้ขมอง บนหน้าหน้าทองจงไปต้องบักน้อยใจ ให้ลงไหลยามเมื่อได้เห็นหน้าให้งามดังจันทาอย่าเจรจาปาใสให้คิดเห็นแต่หน้ากูบ่เห็นกูอยู่บ่ได้ ให้คิดเห็นแต่หน้ากูบ่เห็นกูอยู่บ่ได้ นั่งควนข้างสะอื้นไห้ลงไหลใจ ไว้หา โอ้ยเตนาขอจงลงแหนาวนมาไกลมาหลงมาไหลมาลังให้ที่คอยว่าเล่าถึงว่าให้เป็นป้ากินน้ำ ให้งามต่างหน้าโหมมาลักให้คนหลงรักให้คนอยากไปปองสะกดใจให้ใครก็มาสะกดใจให้ใครก็มาเดินผ่านมาต้องห่วงหาลำบากทุกวันก็กินนอนบ่ได้มาลาไปไกลสะกดใจไปฝันเสน่หาในออละวันเสน่หาในออละวันผู้ใดพบผ่านในต้องมนต์คาถาเดี๋ยวเห็นหน้าผู้หลังมายิ้มใส่เดี๋ยวเห็นหน้าผู้หลังมายิ้มใส่สิ่งคาถาเอาไว้สะกดให้บ่ลืมฝ่าห้องตึงฟังเลิกน้ำเสียงฝากสำเนียงคอยบนเป็นหนทางนั้นฝันไอ้ฝันฝันไอ้ฝันหลักจะฝันจำไว้ฝันไอ้ฝันฝันไอ้ฝันหลักจะฝันจำไว้สะกดใจให้น้องหาไอ้บ่เศร้าคำปากว่าละมีแต่ความจริงคำปากว่าละมีแต่ความจริงครับผู้ยิ่งคนเดียวบ่เดียวไปหลายบาทสิบ่ไป โอ้ยหลายบาทเออเออเออ ขอบคุณกำลังใจครับขอบคุณแม่ด้วยครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากแล้วกันครับน้องคอปเตอร์อลังการโชว์ครับ
พี่น้องภายรอบนอกเฝ้าเข้ามาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เป็นรายการพิเศษนะคะ
เอาสวดสวดพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ฝากน้องคอปเตอร์นี่เด้อพี่น้องเด้อน้องคอปเตอร์ณัฐกรป้าดปักหลายมาได้มาไล่หลายเป็นตาสะอ่อนทะลูกเอาของจากมาไล่จากใสแน่เนี่ยคำแพง
ขอบคุณมาไล่จากบ้านพญาแบกแค้นนั่นด้วยครับแล้วก็ขอบคุณมาไล่จากแม่วิเยอรมันนะครับแล้วก็
แม่เดือน
ขอบคุณมาไล่จากแม่เดือนนะครับแล้วก็ ขอบคุณมาไล่จากบ้าน
บ้านฮัก
หักน้องคอปเตอร์ด้วยนะครับ
เหมือนไปลูกข้างในยังอีกบอัอีกพวงหนึ่งข้างในใช่ไหม
ขอบคุณคร บ
เออนี่ไงข้างในอีกอายายสาดึงตัวนั้นไป
แล้วก็ขอบคุณบัตรดุกดิกน้ำด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
เอาสวดสวดให้กับศิลปินตัวน้อยๆเด้พี่น้องค่ะ มาขึ้นมาฝันมาหลานข่อยสิร้องเพลงในปานนี้
อันอย่าอย่าฝ่าคืดฝ่าฝัน
แม่ง
ไม่ยัง
ให้คอยถามหัวหน้าวงข่อยก่อน
ถามยังอีก
เป็นจังไดพี่ผ่านบอ
บ่
อ่ะ หลานคอยตีบ่พัน
กูว่าผ่าน
อ้าว เอาก็ว่าจะเป็นหัวหัวหน้าวงก็ได้แต่ว่าเจ้าของบ่พันเดี๋ยวนี้
อยากได้อยู่อยากได้มาร้องเพลงมวนก็อยากได้อยู่
โอ้ยจะได้มาเป็นพระเอกวงอยู่
อยากได้เงินน้ำเขาเห็นไหม
อ้าว หาทางมึงไอ้ดอกแล้วก็อยากได้หลานไปอยู่น้ำ
บ้านฮักบ้านฮักเขาหลาย
เออ
เอา
กูนะ
บ่มีที่บ้านหัก
บ่ไม่แต่บ้านสั่ง
ก็หาแม่แม่คือน้องคือลูกเขาจะตัวจะได้มาได้คือเขานั่น
แต่แม่แม่มาแต่สายแต่แม่กูก็บ่ฮักกู
น้องคอปเตอร์
ขอบคุณบันสั่งกำนันแพ้ได้ยี่สิบบาทอยู่
เออณัฐกรเป็นอาคนที่สังกัดหมอลำวงใหม่หมอลำอลังการโชว์หรือว่าหมอลำเสียงวิหกสองครับพี่น้องราคาเป็นกันเองเดี๋ยวช่วงต่อไปบอสนู่ออกมาแล้วจะมาบอกสู้ฟัง
อืม คือหมอลำหมอลำกับเจ้าเดี๋ยวนี้มีสองคนหรอ
เอาสองคนแบบไหน
ไม่กูกับมันเนี่ย
เอาเดี๋ยวจะไม่กลางเดือนหน้าเพื่อกสิค่อยๆเปิดตัวอยู่ให้ถามนะ
อืม
ตั้งวงตั้งเนี่ยมา
อืม
เอาตั้ง
ครบว่าแต่ครบสี่คนตั้งไงเนี่ย
เอาครบสี่คนจะไหนวงมันไม่เป็นรอยพอได้สี่คนวงอย่าง
ดัมมี่เนี่ย
หาทางไว้หมายถึงวงหมอลำสะดอก
โอ้ยผมหมอลำกูมาตั้งหัวหามได้กู
ไปยัง
ไม่ถือเลขแล้วมันที่หนึ่งกูมาตั้งดิ
เอาไปยังแค่สี่บ่ตั้ง
เอา
กูขั้นว่าน้ำข้นว่ะ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้มือนี้ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเด้ออวยพรสงสงกรานต์ปีใหม่ไทยให้พี่น้องมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองอายุมั่นขวัญยืนขอบคุณเงินรางวัลทุกบาทที่มอบให้ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงให้พี่น้องมีความสุขกับการแสดงของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรจน ตลอดสอดแจ้งอยู่นับกันจนสอดแจ้งจังหนีจากกันมื่อนี้ล่ำเลียงต่อก่อนทำนองขอนแก่นจักเป็นจะล่ำเลียงไหนจักกะหรี่หรือว่ากระเทย
เดี๋ยวหัวหน้าออกมาเดี๋ยวเพิ่นสิมาบอกดอก
อืม ให้พี่น้องแต่ฟังเบิงสำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีและลาตรีสวัสดิ์ครับ
กำลังแรงใจและเสียงปรบมือครับแฟนๆครับมอบให้